ค่ะ จากคุณรู้ทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสามิกีจิตอาสาทุกท่านค่ะ อนงค์ ท่าข้ามค่ะจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้จะมาขอส่งการบ้านเรื่อง ลดกิเลสลดทุกข์ค่ะ พอดีเกิดขึ้นเหตุเกิดขึ้นเมื่อวานนี้กิเลสเนี่ยอยู่ๆแล้วกิเลสเนี่ยมันอยากจะไป โลตัสแล้วก็คิดว่าเมื่อก่อนที่จะไปเนาะคิดจะไปก็ไปแต่ตอนนี้ ทำไมถึงอยากไปโลตัส แล้วก็ บอกกิเลสว่าไปทำไมเพราะว่าตัวเองตอนนี้ก็ไม่ซื้ออะไรแล้วไม่อยากซื้ออะไรแล้ว กิเลสมันก็ว่าอยากจะไปอ่ะตกลงไปก็ไป ทีนี้ก็พาตามกิเลสไป ดูว่ากิเลสมันจะทำยังไงเมื่อก่อนนี้ไม่ได้นะคะไปถึงก็ต้องเก็บนั่นเก็บนี่เศษตะกร้าซื้อของเต็มแต่เมื่อวานนี้ ตามกิเลสไป ก็ไปเดินดู ทุกอย่าง แต่ในใจก็สวนไปว่า อยากจะมาก็มาแต่พามาเฉยๆห้ามซื้ออะไร เดินเดินทั่วไปเลย เห็นอะไรก็ดีแต่ซื้อไปทำไมเต็มของก็เต็มบ้านเนาะ ทุกอย่างที่เราเห็นเนี่ยเราไม่กินทั้งนั้นมันเป็น อาหารที่เราไม่กินแล้วเราเลิกกินแล้วขนมอะไรเราก็ไม่กิน แล้วอยากมาทำไม ก็เดินเดินไปเขาก็ ยังไงอ่ะเราก็สวนเขาไปเขาก็เดินเดินดู สรุปแล้วไม่ได้อะไรให้เขาเลย เดินเที่ยวเฉยๆนะ ก็สวนกับกิเลสว่าอยากมาก็พามาแล้ว ต้องซื้ออะไร แล้วก็ ออกมาก็เฉยๆไม่เห็น เมื่อก่อนนี้ไม่ใช่เป็นอย่างนั้นนะคะเห็นอะไรก็อยากได้แต่เมื่อวานนี้ ชนะกิเลสเลยค่ะไม่ซื้ออะไรแม้แต่บาทเดียว ทั้งที่เขามีของอะไรขายเยอะแยะ จิตใจเรานิ่งมากเมื่อวานนี้ ถ้าสมมติว่าถ้าไม่ได้ฟังอาจารย์หรือว่าไม่ได้ฟังอาจารย์สอนหรือว่ายังไงนะ กิเลสนี่จะพาไปหมดเลย ไปครั้งหนึ่งก็หมดไปหลายตังค์ซื้อของเต็ม กลับมาบ้านก็ไม่ค่อยได้ใช้ซื้อมาทิ้งไว้เฉยๆ แต่เมื่อวานนี้รู้สึกว่าชนะกับกิเลสแล้ว ต่อไปเราคงจะ สวนหมัดกิเลสได้อย่างนี้ค่ะ สาธุค่ะมาส่งการบ้านแค่นี้ค่ะสาธุ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ โอ้ยพาคุณกิเลสไปเที่ยวด้วยนะคะ คือตามใจตัวนี้เนี่ยเป็นกลยุทธ์ของการล้างกิเลสที่ดีอีกวิธีหนึ่งนะคะ
กิเลส
บางทีถ้าเราแบบว่าฝืนว่าไม่ไป ไม่ไปเลยมันก็ไม่ได้ประสบการณ์ว่าไปแล้วเมื่อยเฉยๆ เมื่อยแล้วก็ไม่ได้อะไรเหมือนเดิมนะคะตอนนี้กิเลสที่ตอนแรกก็คงดีใจนะกิเลสก็คงบอกว่าแน่เห็นไหมฉันสั่งได้
ใช่
พามาก็มาใช่ไหมฉันอยากมาก็พาฉันมา
ใช่ ไปแล้ว
แต่พอไม่ได้อะไรแล้วกิเลสคงพิจารณานะว่าครั้งต่อไป <laughs> ไม่ไปดีกว่า
อยากไป
ไปก็เมื่อยเฉยๆเพราะว่าไม่ซื้ออะไรใช่ไหมสภาวะเราเป็นแบบนั้นไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะเมื่อก่อนนี้ไม่ได้นะไปต้องซื้อไม่อะไรก็ต้องใช้สักอย่างแต่เมื่อวานนี้ ไม่ได้อะไรจริงๆไม่ซื้ออะไรให้กิเลสเลย
ค่ะ
แต่กลับมาก็ดี กิเลสก็นิ่งแล้วไม่อยากไปที่ไหนแล้วเนี่ย ถ้าสมมติว่าไม่ไปไม่พากิเลส ไม่หายคงจะ เราพาไปอีกอยากจะไปอีกค่ะ
ค่ะ ค่ะสุดยอดเลยค่ะสุดยอดเลยเชิญพี่โสภาค่ะ
อันนี้ก็เคยมีสภาวะนะคะ
<laughs>
คือ มันเหมือนความเคยชินว่าเอ้ยวันนี้วันหยุดไม่รู้จะไปไหนแล้ว
ใช่ค่ะใช่
กิเลสมันก็บอกว่าไปห้างดีกว่า สมัยก่อนนะคะก่อนที่โควิดมาเงี้ย ก็เถียงกันอยู่พักหนึ่งไปก็ไม่รู้จะซื้ออะไรนู่นนี่นั่น ก็สุดท้ายก็ยอมก็ไป แล้วเดินเดินอยู่ดีๆก็บังเอิญไปเจอเพื่อน ก็ทักเพื่อนก็ทักกันมาเสียงดังๆนะเอ้า มาซื้ออะไร มาดูอะไร บอกเปล่า ไม่ได้ซื้ออะไรเพื่อนบอกอ้าวแล้วเห็นมาตั้งนานแล้วนี่เห็นเดินอยู่ไม่เห็นได้อะไรก็เลยบอกว่า ไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่มีอะไรสวยๆไม่มีอะไรถูกใจเลย
จริงค่ะเมื่อวานที่ ไปเมื่อวานก็คิดอย่างนั้นอ่ะไม่รู้ซื้อมาทำไมอะไรอะไรของเรา มันก็มีซื้อมาแล้วก็ไม่ใช้ก็มี คุยกับเด็กแบบเนี้ยไม่ต้องหรอก อยากมาเที่ยวก็พามาแล้ว
ใช่เสร็จแล้วยืนคุยพอคุยกับเพื่อนแล้วดันไปยืนคุยอยู่หน้าร้านเขาไม่ได้คือไม่ได้สนใจหน้าร้านเขาเลยเขาแม่ค้าสวนออกมาจากข้างในเลย เขาบอกว่า ห้างทั้งห้างมีแต่ของสวยๆงามๆป้านี่บอกไม่มีอะไร มีอะไรสวยๆน่าซื้อเลยมาทำไม ก็เลยนึกได้รู้สึกตัวอ้าว พลาดแล้ว เลยรีบเดินแล้วเดินแบบขำๆแล้วก็เดิน รู้สึกจะได้ ของกินอะไรมาสักอย่างแล้วก็เดินกลับมาก็เดินขำตัวเองว่า อยากมาก็มาแล้วก็ไม่ได้อะไรแล้วดันไปให้แม่ค้าด่าเฉย
ของหนูก็เหมือนกันเมื่อวานนี้ทั้งที่ไม่ได้กินข้าวไปนะคะ ของกินอะไรก็ไม่ซื้อ แต่เมื่อก่อนถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้จะไม่ได้ต้องกินต้องซื้ออะไรกิน มันก็ไม่หิวไม่อยากกินอะไรเลยอ่ะก็ดีเนาะ กิเลสเราไม่ตามกิเลสนี่ดีค่ะดี จิตใจก็ไม่ว้าวุ่นอะไรเลยเมื่อก่อนนี้ไม่ได้ เงินนี่จะต้องไปเสียตรงนี้ เดือนเดือนหนึ่งตั้งหลายแต่เดี๋ยวนี้ เขาคงไม่ได้ตังค์เราละ
แต่นี่เพราะสภาพแบบนี้มันเกิดจากเรา หน่ายคลายกับ ตัวอื่นๆด้วยค่ะ เราไม่ได้ มีความหลงในส่วนที่เหลืออยู่ทำให้เราไม่ได้ถูกหลอกให้ว่า ได้อย่างนั้นอย่างนี้อย่างบางทีถ้าความโลภเราเหลืออยู่ เรามีความโลภนี่เราไปเห็นของถูก
ใช่ค่ะใช่
แล้วมันจะมีเหลี่ยมมุมของกิเลสที่ไม่ได้ใช้หรอกแต่อยากได้เพราะว่ามันถูกอย่างเงี้ย
ครอบครอง
ของถูกของแถมบางทีก็ล่อได้ด้วยความโลภที่มันยังอยู่ในจิตเราใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยพอเราไม่ได้มีตรงนั้นเราก็เลยไม่ได้ถูกหลอกจากกรณีนี้แล้วกรณีอื่นๆอีกค่ะมันจะมีเหลี่ยมมุมเยอะมากเลยนะที่ทำให้เราซื้อของโดยไม่ตั้งใจกลับมานะคะ
ใช่ จริงด้วยค่ะเมื่อก่อนนี่เป็นแบบเนี้ย
ค่ะ นี่คือความอยากที่ลดลงนะมันมีความอยากอื่นๆที่ความอยากที่ลดลงในหลายๆเรื่องก็เลยทำให้อานงไปโดยที่มีความรู้สึกว่ามันไม่ได้มีประโยชน์ที่เราจะใช้เราก็จะดูตามประโยชน์ใช่ไหมคะ
ใช่
ทีนี้เนี่ยถ้าเจอสิ่งที่มีประโยชน์เราก็อาจจะซื้อก็ได้เราไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นว่าเราจะไม่ซื้อนะแต่ว่าตอนนี้น่ะเราซื้อโดยเราก็จะดูตามประโยชน์
ใช่
ทีนี้เราไม่อาจจะไม่เห็นสิ่งที่มันจะมีประโยชน์ที่อานงจะได้ใช้อานงก็เลย มีปัญญาที่ ว่า มันไม่มีอะไรต้องใช้เราก็ไม่ซื้อมา เราก็เลยไม่ได้อะไรกลับมานะคะโดยที่ใจเราไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจด้วยเราไม่ได้ทุกข์ใจด้วยเพราะว่ามันไม่ได้มีสิ่งที่จะมาใช้ในวิถีชีวิตของเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
ค่ะ นี่เป็นสภาวะที่ เป็นความพอเพียงมักน้อยนะคะ มักน้อยใจพอนี่สภาพของใจพอพอในสิ่งที่เรามีอยู่แล้วสิ่งที่เราไม่ได้ใช้เราก็ไม่ได้ต้องการได้มา
ค่ะ
สภาพของคนวรรณะเก้านะคะจะเริ่มต้นที่มักน้อยกล้าจนนะมีใจพอพอกับสิ่งที่เรามีอยู่ถ้าเราไม่พอมันคือความอยากที่อยากได้มาไงอยากได้มาตรงนั้นแหละมันก็จะมีการปฏิบัติโดยวาจาแล้วก็โดยการกระทำอีกแบบหนึ่ง
ถ้าเป็นเมื่อก่อน
ถ้าเรายังไม่พอค่ะ
เป็นแบบนี้นะ
ยินดีด้วยนะคะยินดีกับอานงค์ค่ะแล้วก็เป็นกรณีศึกษาที่ดีมากเลยค่ะค่ะพี่โสภาด้วยนะคะพี่โสภาก็ทำแบบนั้นเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ว่าต่อไปพี่โสภาคงไม่ไปแล้วเพราะว่าจะโดนแบบ จะโดนแม่ค้าท่านต่อว่านะคะเพราะเราก็เห็นใจท่านนะท่านก็มาจำหน่ายใช่ไหม มาจำหน่ายแล้วเรา มาจำหน่ายแล้วท่านก็บอกว่าโอ้มันมีตั้งเยอะตั้งแยะความเห็นไม่ตรงกันนะคะค่ะ เวลาเรามีกรณีไหนนี่นะคะพี่โสภาจะมีกรณีร่วมนี่แบบว่า
ต่อไป
น่าฟังมากเลยนะคะก็เลยชอบที่จะฟังต่อพี่โสภามีประสบการณ์เรื่องนั้นเรื่องนี้กับพี่น้อง หลายๆเรื่อง ค่ะ
ก็แต่ก่อนเหมือนอย่างคุณนิดหน่อยว่าเราจะซื้อตะบี้ตะบันเลยเดี๋ยวนี้พอมีความรู้สึกว่าของที่เราเคยชอบอย่างเสื้อผ้ากางเกงหรือผ้าไหมผ้าฝ้ายอะไรที่เคยชอบอย่างเงี้ย บางทีมันก็แวบมาเหมือนกันนะพอเห็น แต่พอมาคิดว่าซื้อแล้วจะใส่ไปไหน อันเนี้ยตอบไม่ได้เลย ไม่มีที่ไปที่เราจะไปก็ใส่ไม่ได้อีกมันไม่ใช่ที่มันไม่ใช่อ่ะ <laughs> ก็เลยมันจบได้ตรงนั้นเลยค่ะ
ค่ะก็คือมันไม่มีประโยชน์ไงคะใช่ไหม
ค่ะ
มันไม่ต้องใช้ประโยชน์เราก็เลยจบได้ค่ะ
ก็เราก็มีแต่ไปค่ายไปนู่นไปนี่กับหมู่กลุ่มแล้วเราจะใส่ไปไหนมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่ของเรา
การพิจารณาโทษพิจารณาประโยชน์จึงเป็นตัวที่เราจะดับความอยากได้ แล้วทีนี้ พอคุยกันสภาวะนี้ก็เลยทำให้พวกเราก็จะกินน้อยใช้น้อยนะไม่ค่อยได้ใช้นี่หน่อยก็มีความรู้สึกเหมือนกันกับการที่เวลาไปนี่หน่อยคิดภาพใหญ่ค่ะนี่หน่อยคิดว่าโอ้ยเราไม่ได้ คือที่มีเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือว่าช่วยพี่น้องที่ทำมาหากินอยู่เราก็ไม่ค่อยได้ช่วยหรอกนะเพราะว่าเราไม่ได้มีอะไรที่เราจะได้ใช้ เราก็เลยไม่ได้ช่วยนะคะ เวลาซื้อของก็จะไม่ค่อยต่อหรอกนะคะเพราะว่า คือได้ ถ้ามันจะมีประโยชน์กับเราก็ยินดีที่จะช่วยแล้วทีนี้น่ะสิ่งที่ท่านไปตลาดนะห้างนี้ไม่ได้ไปนะคะทีนี้ถ้าไปตลาดนี้ก็จะเป็น พวกที่เราใช้ก็คือพืชผักที่เป็นของพื้นบ้านด้วยใช่ไหมคะคนขายก็จะเป็นแบบเป็นชาวบ้านหรือบางทีก็เป็นผู้ที่สูงวัยหน่อยนะคะท่านเอามาขายอย่างเงี้ย เราก็จะไปอุดหนุนท่านแล้วเรายิ่งเห็นไอ้ที่เราต้องการก็ยิ่งยินดีว่าเราจะได้อุดหนุนท่านแต่ ที่ตลาดที่นี่หน่อยไปเนี่ยนะคะ ผู้ที่มาขายที่เป็นผู้สูงวัยซึ่งท่านเอาของในสวนของท่านมาขายแต่ท่านมาเป็นประจำวันหนึ่งท่านก็ได้ คงหลักร้อยหลักสิบหลักร้อยนี่แหละนะคะแต่ว่าไปอุดหนุนท่านแต่ละครั้งท่านกลับให้เรามากกว่าที่เราคือเรายินดีนะสมมติว่าท่านมีอยู่5ชนิดอย่างเงี้ย มี1ชนิดที่เราต้องการแล้วก็ยินดีที่เราจะได้ไปอุดหนุนใช่ไหมคะ แต่ท่านก็จะแถมตัวอื่นมาด้วยเอาให้มาด้วยอย่างเงี้ยเราก็ ตกลงเราจะมาให้โดยที่แบบว่าเราไม่ต่อนะเราไม่ต่อแล้วเราก็ยินดีที่ จะซื้อท่านตามราคาที่ท่านตั้งนั่นแหละกลับกลายเป็นว่าท่านก็ให้เพิ่มมา นะคะเดินไปท่านจะเรียกนิดหน่อยว่าอาจารย์ไม่ค่อยเห็นมาเลย เราก็โอ้ยเราอยากอุดหนุน พี่น้องนะคะ ก็มาได้เห็นอยู่ว่าเราก็ไม่มีอะไรจะต้องไปใช้เท่าไหร่เลยวันหนึ่งวันหนึ่งก็ไม่ค่อยได้ไปจับจ่าย แต่ ก็อย่างที่ถ้าแต่ละท่านที่ท่านได้ใช้เยอะถ้าท่านได้มีโอกาสมาเรียนรู้แบบพวกเรา ท่านก็จะได้ใช้น้อยลงได้ด้วยนะคะเราก็ได้สภาวะหนึ่งอย่างน้อยเราก็เป็นพลังเหนี่ยวนำในเรื่องของการใช้น้อย กินน้อยใช้น้อยเราก็มาเป็นพลังนี้ก็แล้วกันนะคะเมื่อเราไม่ได้อุดหนุนท่านน่ะเราก็มาเป็นพลังเหนี่ยวนำให้ท่านได้ แชร์ความดีนี้ไปทำให้ท่านได้ จะได้มีพลังกินน้อยใช้น้อยไปเหนี่ยวนำพี่น้องในโลกของเรานะคะ หาข้อดีให้เรา <laughs> หาข้อดีให้เราว่าเป็นแบบนี้ก็ดีเหมือนกันค่ะ